เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์เงินเต็มเตียง ขอบคุณทุกกำลังใจ ยกค่ายไปต่อ ฝ่าดราม่าสาหัส เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจ้าของค่ายเพลง DM ของแฟนๆ แม้ปมฟ้องร้องกับนักร้องรุ่นน้องเก้า เกริกพล ยังเคลียร์กันไม่จบ เจนนี่เสนอเงิน หนึ่ง ล้านบาทขอจบ เพราะไม่อยากให้ลบคลิปเพลงประวัติศาสตร์ของตัวเอง เลิกคุยทั้งอำเภอ ในขณะที่หนุ่มเก้ายืนยัน ยื่นฟ้องขอลบคลิป สาวเจนนี่พร้อมกับลิลลี่น้องสาว ยังพาค่ายลุยออกคอนเสิร์ตรัวๆ ล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์ภาพเงินจากพวงมาลัยวางเต็มเตียง พร้อมเผยว่าวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจ และขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเรา DM นะคะ ขอบคุณบ้านบึงชลบุรีที่น่ารัก ขอบคุณพวงมาลัยและของขวัญทุกชิ้น พรุ่งนี้เจอกัน วัดบ้านช่อง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มาหากันเยอะๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ